กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะ โอเคฮะ อยู่กับผม Nayrattasat นะฮะ ในวันนี้ผมจะมาสอนโหลดตัวเกม pojavlauncher beta zink นะฮะ แล้วก็แจกด้วยนะฮะ โอเคฮะ เราไปดูกันเลยนะฮะ ขั้นแรกให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะ โอเคฮะ รอไปนะฮะ เลื่อนลงไปนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็กดไปได้เลยฮะ นี่ กดตามผมนะ กดไปเลย แล้วก็รอนะฮะ นี่มาหน้านี้เราก็ให้เราเลื่อนลงไปนะฮะ แล้วก็เลือกโหลดเป็นอันแรกได้เลยนะฮะ นี่ฮะ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถโหลดได้แล้วนะ โอเคฮะ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย